ฝุ่นที่สะสมอยู่ในเบาะผ้านะคะ ตีออกมาให้เห็นชัดเจนแบบนี้เลยค่ะ ชุดหนังหุ้มเบาะรถยนต์นะคะ เป็นแบบสวมทับค่ะ และดีไซน์นี้นะคะ ได้มีการเพิ่มความหนาและความนุ่มเข้ามาด้วยนะคะ เป็นการสวมทับเบาะหนังเลยค่ะ รุ่นนี้นะคะ เป็นดีไซน์ความหนานุ่มด้วยการเสริมฟองน้ำนุ่มระดับ 2 ค่ะ ซึ่งก็สามารถนำมาสวมทับนะคะ ได้ทั้งเบาะผ้าและเบาะหนัง จากตัวอย่างนะคะ ก็จะเป็นการสวมที่เบาะนั่งค่ะ ส่วนพนักพิงยังไม่ได้สวมนะคะ มาดูชิ้นงานกันบ้างนะคะ สำหรับดีไซน์นี้นะคะ เป็นการเสริมฟองน้ำค่ะ ที่บริเวณตำแหน่งของที่เรานั่งนะคะ ทั้งเบาะนั่งแล้วก็พนักพิงเลย แต่ว่าอันนี้ยกตัวอย่างดีไซน์ของโซฟาหนานุ่มมาให้ดูนะคะ เหมาะสำหรับท่านที่ต้องการปรับเบาะให้หนาและนุ่มขึ้นนะคะ แต่ว่าบางท่านเนี่ยต้องการดีไซน์ที่เรียบมากกว่าดีไซน์โซฟาที่อาจจะออกมาเป็นลักษณะแบบย่นๆนิดนึง เพราะว่าเป็นการเสริมใยสังเคราะห์ด้านในค่ะ ก็จะออกฟูๆนะคะ เราก็เลยต้องมีตัวเลือกมาให้นะคะ เป็นดีไซน์นุ่มระดับ 2 สำหรับดีไซน์โซฟาค่ะ ด้านในจะมีการรองด้วยวัสดุประมาณนี้นะคะ ความหนาของชิ้นงานก็เลยจะมีความหนาค่อนข้างเยอะด้วยเพราะเสริมใย กลับมาดูนะคะที่ ดีไซน์ที่เราพูดถึงในคลิปนี้กันเป็นหลักๆเลยนะคะ ก็คือดีไซน์ นุ่มแน่นหนาระดับ 2 ค่ะการติดตั้งนะคะ เขาจะมีการติดตั้งที่กระชับแล้วก็เข้ารูปค่ะ ไปกับเบาะรถเดิมๆ เพราะฉะนั้นจะไม่เลื่อนง่ายนะคะ แล้วก็ไม่หลุดง่าย ไม่เลื่อนไม่หลุดตามการขยับตัวด้วย ส่วนหนังเนี่ยมีการพิมพ์ลายหนังชัดเจนนะคะ แล้วก็มีความยืดหยุ่นของหนังในคุณภาพเกรดพรีเมียมค่ะ เวลาเราติดตั้งเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็จะสวยงามเข้ารูป แล้วก็มีประกันงานให้อีก 2 ปีเต็มค่ะ ทั้งเรื่องวัสดุแล้วก็การติดตั้งด้วยนะคะ ด้านในนะคะของชิ้นงานอันนี้ให้ดูเป็นตัวอย่างเลยว่าเขาจะมีการรองฟองน้ำนะคะ หนาประมาณ 1 เซนติเมตรเนี่ยเย็บเข้ากับตัวหนังตลอดทั้งชิ้น และมีการเพิ่มระดับของความหนานะคะ บริเวณตำแหน่งที่นั่งหรือว่ากลางเบาะเนี่ยอีกประมาณ 2-3 เซนค่ะ เพื่อทำให้การนั่งของคุณนะคะ สบายแล้วก็นุ่มขึ้นด้วยค่ะ การติดตั้งนะคะ เบาะเดิมจะไม่ช้ำ เพราะว่าเราจะไม่มีการทากาวหรือว่ายิงแม็กไปกับเบาะรถเดิมๆนะคะ การติดตั้งแบบนี้ก็ถูกออกแบบมาแล้วว่าจะเรียบร้อย แล้วก็ไม่สร้างความเสียหายให้กับเบาะรถเดิมๆเลยค่ะ ส่วนงานติดตั้งนะคะ ก็จะมีเรื่องของ วิธีการติดตั้งที่ทางช่างที่มีประสบการณ์เนี่ยนะคะ เขาก็จะใช้วัสดุในการยึดติดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทั้งสายยางยืดนะคะ ซึ่งต้องเลือกเป็นคุณภาพดีพรีเมียมมาให้เช่นเดียวกัน หรือว่าวัสดุนะคะที่เป็นตัวของเมจิกเทปแบบนี้ค่ะ ก็ใช้เกรดอย่างดีนะคะ แล้วก็เขาจะมีการยึดติดโดยใช้การยึดติดกับตัวเอง ก็คือชุดหนังเนี่ยจะมีการสอดรับกันนะคะ ระหว่าง อุปกรณ์ในการยึดติด ทำให้ไม่ต้องไป ทำการยุ่งอยู่กับฟองน้ำของรถเดิมๆนะคะ ไม่สร้างความเสียหายใดๆทั้งสิ้นค่ะ และลักษณะงานนะคะ หลังจากที่ทำการสวมชุดหนังแบบแยกชิ้นหัวหมอนพนักพิงเบาะนั่งเรียบร้อยแล้ว เราก็จะนำมาประกอบนะคะ ติดตั้งอยู่ที่ตัวรถค่ะ ซึ่งก็จะให้ผลงานที่เรียบร้อยนะคะ แล้วก็คุณลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะปรับเบาะโยกเบาะเลื่อนเบาะได้ตามปกติทุกอย่างเลยค่ะ ส่วนที่เห็นทางหน้าจอตอนนี้นะคะ ก็จะเป็นการบอกว่าเวลาเราติดตั้งเนี่ยนะคะ เราจะไม่ไปยุ่งหรือว่าไปตัดไปกรีดอะไรกับเบาะรถเดิมๆค่ะ แต่ที่เราทำการ ทำให้โชว์ดูตอนนี้นะคะ ในคลิปวิดีโอก็จะเป็นลักษณะของการติดตั้งค่ะ ชิ้นงานของหัวหมอนนั่นเองนะคะ โดยการทำการปรับแต่งค่ะ ที่บริเวณของชุดหนังที่เราสวมเข้าไป แล้วก็หลังจากนั้นค่ะ เมื่อมีการเปิดนะคะ ตรงชิ้นงานของพลาสติกตรงนี้ที่เสียบแท่นหัวหมอนแล้ว หัวหมอนที่เราสวมชุดหนังก็จะนำไปประกอบกับนะคะ เข้าที่ได้อย่างสวยงาม อย่างที่เห็นในภาพเป็นการติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะคะ ผลงานที่ได้ก็จะคล้ายๆกับงานที่รื้อเบาะเลยทีเดียว โดยที่เบาะเดิมไม่ช้ำนะคะ สวมทับกระชับรัดแน่นนะคะ แล้วก็เป๊ะตรงตามรุ่นรถค่ะ เดี๋ยวไปดูกันที่อีกด้านหนึ่งนะคะ ส่วนสีหนังนะคะที่เห็นในคลิปวิดีโอตอนนี้เป็นโทนสีครีมค่ะ ซึ่งถ้าเกิดว่าท่านที่สนใจต้องการเทียบเฉดสีเนี่ยแนะนำว่าให้มาลองเทียบเฉดสีได้ที่หน้าร้านนะคะ หรือว่ามาทดลองนั่งเบาะก่อนได้นะคะ รุ่นนี้ย้ำอีกทีค่ะ หน้าตาอาจจะคล้ายกับรุ่นดีไซน์แฟชั่นด้ายตะเข็บคู่นะคะ แต่รุ่นนี้ค่ะจุดเด่นคือเป็นดีไซน์ของความนุ่มระดับ 2 นุ่มแน่นนะคะ โดยการเสริมฟองน้ำกลางเบาะเป็นรุ่นยอดนิยมค่ะ ที่เราได้นำมาปรับนะคะ แล้วก็เติมเต็มให้ตอบโจทย์กับคุณลูกค้าค่ะ ที่อยากได้เบาะที่นุ่มขึ้นนะคะ แน่นขึ้น หรือว่าบางท่านเนี่ยเบาะเดิมมีการยุบตัว รุ่นนี้ก็จะสามารถที่จะเป็นฟังก์ชันเสริมนะคะ ให้ท่านได้ใช้งานได้อย่างลงตัวมากยิ่งขึ้น แล้วก็ตอบตรงกับความต้องการของคุณลูกค้าเลย ท่านใดที่สนใจชุดหนังหุ้มเบาะรถยนต์ก็สามารถทักเข้ามาปรึกษาได้นะคะ